ให้สมกับว่าพระธุดงค์ตาทิพย์นี่เห็นเลขตรงๆเลยเด้อคุณโยมฟังให้ดี เลขงวดนี้ ท้ายรางวัลที่หนึ่งนะ ที่เห็นกับตาทิพย์อีหลีบอนี่โยมจำคำนี้ไว้ให้ดี สามสอง
ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ของผมพ่อใหญ่ที่ ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ เอ่อขึ้นคลิปหน้าคลิปจังสี่นี่คือแอดเดินทางมาหา อ่าพระธุดงค์ตาทิพย์นะครับท่านผู้ชม โอ้ยเดินทางมานะครับเพราะว่าอยู่บริเวณนี้นี่คือติดตะเข็บชายแดนอีหลีอีหลอล่ะครับแต่ว่าก็บ่มีเอ่อเหตุการณ์อิหยังนะครับแต่ว่าพี่น้องเฮาก็ต้อง ให้ความร่วมมือนะครับอพยพนะครับไปอยู่หม่องอื่นเนาะ นะครับเงียบนะครับก็ แต่ว่าก็เห็น หลายคนก็เริ่มสิกลับมาบ้านแล้วเด้ อืมนะครับก็เอาเอาใจซอยเนาะนะครับ ทางอีลางนี่ก็สงครามทั้งทึ่งกับน้ำท่วมเอาใจซอยกันทุกภาคส่วนละพี่น้องเฮานะครับเนาะนะครับผู้ใดมีอยู่มีกินก็ซอยกันไป เนาะนะครับมาตามโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์พระธุดงค์ตาทิพย์เนาะนะครับท่านผู้ชมอืม เอาเป็นยังไงเนาะหาสองแอดสรุปเลข ว่าอย่าลืมตามเลขหาสองเพิ่นแน่เด้อ เออมื้อนั้นเนาะที่พระอาจารย์เพิ่น โทรไปเว้าเรื่องอ่าเลขเพื่อนบ้าน เอ่อแอดก็ตัดให้เบ็ดเสร็จนะครับกับในหนึ่งในนั้นก็มีหาสองแอดก็บอกว่ารัฐบาลไทยนี่อย่าลืมตามนะครับเพราะว่าเลขของเพิ่นนี่มักสิอ่าตามดากมาแต่ว่ากับไปเล่าอีกโอ้นะครับ มามื้อนี้นะครับท่านผู้ชมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิฝันเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เพิ่นว่าพ่อใหญ่ที่เอ้ยฝ่าวมาเด้ออืมนะครับอืม นะครับนี่เป็นตัวเลขนะครับที่เอ่อให้มานะครับก่อนหน้านี้เนาะนะครับอืมนะครับท่านผู้ชมนะครับไปไปหา อ่าพระอาจารย์พร้อมๆกันนะครับว่าอ่าเพิ่นมีความฝันเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ เนาะนะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วละ นะครับอืมมื้อนี้ก็มาถึงมื้อสมัยวันพุธนำเนาะอืม เพื่อเพิ่นสิมีแนวทางเพื่อนบ้านเฮาอีกหาทุนไปรัฐบาลไทยเนาะนะครับอืมก่อนสิไปหาเพิ่นก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ให้กำลังใจผมพญายที่นำแน่เด้อนะครับบ่ขอหยังไรดอกกดไลค์ เอ่อคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับอาจารย์อื่นก็กดแชร์ให้แอดนำแน่ไปครับไปหาพระอาจารย์พร้อมๆกันไปครับ ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพร ครับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ติดตาม พระธุดงค์ตาทิพย์ตลอดถึงช่องพญายที่ Channel แล้วก็คนสุรินทร์ทีวี
น้องเพชรพารวย
น้องเพชรพารวยมื้อนี้ได้มา เว้าเรื่อง เลข หรือโชคลาภที่พระธุดงค์ตาทิพย์ได้ ให้ญาติโยมไป ตั้งแต่คลิปแรกคลิปสอง แล้วก็คลิปสามนั่นเป็นการไปเที่ยวลาวแล้วก็ผ่านผลไป
ครับ โอ้
คลิปแรกนั่นเป็นเป็นความฝันซื่อๆฝันเกี่ยวกับรถฉุกเฉินน่ะนะแต่เจตนายังบ่ทันว่าอยากบอยให้ดอกให้ไป
อ่า
ลองเบิ่งซื่อๆแต่ละคลิปแต่ละคลิปมาแล้วก็ช่วงที่เขายิงกันมือวันที่ยี่สิบสี่ ก็ได้คุยทางโทรศัพท์กับบ่าวที่เนาะ
ครับผม
ที่เห็นเลขอ่ามันลอยมาอีกหนึ่งสามเก้านั่นก็มันก็ยังบ่ทันแน่นอน แล้วก็ได้ยินข่าวว่าทาง ทหารเพิ่นว่าสิหยุดการยิง
อืม
เออทาง พระธุดงค์ตาทิพย์ก็ดีใจแล้วก็ได้มาตั้งใจ ว่าสิหาโชคลาภให้ท่านทั้งหลาย เอ่อได้เป็นแนวทางไปเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
ครับ ครับผมเดี๋ยวพระอาจารย์ครับ
เลข อ่า
พอดีเอ่อ มา เอฟ ซี เพิ่น อยู่ทั้งเอ่อเกาหลีใต้คุณสศิวิมลหรือหยังนี่แหละ เอ่อตั้งแต่ผู้ละเริ่มยิงกัน เพิ่นโอนเงินมาให้ผม ผมก็บ่กล้าขึ้นมานะนะมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสขึ้นมาก็ เอ่อสิเอามาถวาย นะครับ คุณสศิวิมลนามสกุลนี่ยังดอกจำบ่ได้แล้วนะครับ เพิ่นให้ผมเป็นชื่อนะครับ ถวายพระอาจารย์ครับผม
อ่าคุณสศิวิมลบ่เอออนุโมทนาสาธุ
ครับอืม ครับสศิวิมล ครับผมเอามาให้แล้วเด้อ
อ่าพอได้ซื้อกาแฟเออเอา
ครับผมครับ อืม อ่ะว่าจะไหนต่อพระอาจารย์
อ่าเลขตัวนี้ เป็นการ นั่งอยู่ซื่อๆแต่จิตใจของพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ได้ อ่าพิจารณาเบิ่งว่าเลขน่ะ มันแม่นแล้วบ่ที่ให้ไป แต่พระธุดงค์ตาทิพย์ที่เห็นไปในครั้งนี้ว่าตาทิพย์หรือสิเป็นตาหยัง แล้วแต่โยมสิพิจารณาเอาเองในงวดวันที่หนึ่งนี่ปู่ตาทิพย์ ได้เห็น ตรงๆมาเลยนะบ่ได้ยากให้สมกับสื่อพระธุดงค์ตาทิพย์
อ่าฮะ
อ่าก่อนสิ สิคอมเมนต์ว่า อ่าพระธุดงค์นี่ก็ งวดนี้ พระธุดงค์ตาทิพย์อาจสิเป็นงวดสุดท้ายนำ
เอา
คันบ่เข้า
<laughs>
อ่าจำคำนี้ไว้หลังจากคันว่าเลขบ่เข้านี่ ย่อมให้ว่า จังใดก็ว่า อ่าให้สมกับว่าพระธุดงค์ตาทิพย์นี่เห็นเลขตรงๆเลยเด้อคุณโยมฟังให้ดี เลขงวดนี้ ท้ายรางวัลที่หนึ่งนะ ที่เห็นกับตาทิพย์อีหลีบอนี่โยมจำคำนี้ไว้ให้ดี สามสองหก
อืม ได้มาใหม่บ่ครับพระอาจารย์นี่
แมน
อืม
สามสองหก เห็นสีแดง ตรงๆเลยสามสองหกท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขลางเลขท้ายสองโตสี่สอง
อ๋อ คือเหมือนมาตัวเก่าอีกเด้อฮะนี่เนาะ
อืมเลขที่บ่มีคือสิบ่มีไผเหมือน <laughs> เห็นบ่
ครับผม
ขันออกตัวเก่าเบิดของงวดที่แล้วหลักร้อยคือสามเด้อโยมเอ้ยตัวนั้นที่ผู้ขึ้นไปนั่งรถฉุกเฉินซื่อๆดอกที่มั่นใจว่าหนึ่งหกเก้าน่ะแต่มันไปเล่าเบิดแล้ว
อืม
ก็เลยตัวนี้เจตนาที่สิเอาโชคให้ท่านทั้งหลายแหละทั้ง เอฟ ซี ทางช่องเบ้าที่นี่แหละเอ่อในได้ติดตามมาขึ้นเขาลงห้วยมานี่แหละสิได้เป็นว่าตาทิพย์บ่ต้องฝันดอกโยมเอ้ยนางเอาละขยากเจตนาสิเอาคือเห็นมาเลยสิละ
ครับผม
อ่าสามสองหกท้ายรางวัลที่หนึ่งเด็กท้ายสองโตสี่สองบอกแบบความมั่นใจจิบจังใดก็พิจารณาเบิ่งว่าสิตรงบ่ตรงใจบ่หรือจังไหน
ครับ
อ่าคันบ่มักแล้วก็ผ่านคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวทีเนี่ยก็ได้
อืม <laughs> ครับขนาดเมื่อเอ่อสงครามเลยนี่
อ่า
ยังเสี่ยงชีวิตมาเอาให้ได้นี่
อ่า
<laughs> แม่นบ่พระอาจารย์
เอ่อคันสิเว้าทางโทรศัพท์ก็บ่คอยมั่นใจปานใดอยากได้มาทายได้เห็นโตเห็นตนนำ
อืม อื ม
ว่ายังมีชีวิตอยู่อยู่เนาะ
ครับผม
อันนี้อยู่บัวเชษใช่ไหมนี่ขึ้นบัวเชษใช่ไหม
อ่า
อำเภอบัวเชษ
บัวเชษครับ
เป็นบัวเชษ
อืมแต่ว่าฟังนี่ลูกระเบิดบ่มาเนาะพระอาจารย์เนาะ
บ่มีมีแต่เสียงตอนยิงอ่ะนะ
อ่ามีแต่ได้ยินเสียง
อ่าช่วงตีสี่ตีห้าหกโมงฮอดแปดโมงก็เงียบอีก
อืม อืม
ปืนสั่นบ่ได้ยินฮอดมีแต่เสียงปืนใหญ่
ครับ
นี่มันจ่อๆอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ข้างล่างนั่นแต่มันสูงมันบ่ยิงดอกตรงนี้มันบ่ค่อยมีมายาดเอาหยัง
อ่า ครับ <laughs> บ่มีทางขึ้น
แม่น
อืม
บ่มีประสาทบ่มีหยังดอก
ครับ ถ้าแถวพวกมีปราสาทนี่ยิงกันอยู่เนาะไอ้เลขตัวนี้พระอาจารย์แบบแนมเห็น
เห็นเลย
ตัวแดงเลย
ตัวแดงเลย
อื
แต่ก็งามนำ
ม งามนำ
แมน
มันเลขตัวเก่าหมดเลยได้พระอาจารย์เนี่ย
แมน
กะ
เลขตัวเก่าสิมาเบิดเลย
กะระวังให้อ่าสองหกกะระวังหกกับเก่าเนาะพระอาจารย์เนาะ
บ่บ่เหยียบไว้แล้วบ่ให้ขึ้นเก่า
ฮะ เยี่ยมโอ้ยว่าที่สิเว้าอาจารย์บอกว่าบ่บ่อ่าเอา
บ่ คำ นี่คันว่าตั้งใจสิเอาบ่ให้กระดกแล้วคือบ่กระดกเพราะว่ามันพลาดตั้งแต่สี่เก้ามาออกสี่หกนะ
อืม อืมอืม
ตอนนี้นี่คุ้มกันไว้เรียบร้อยละ
อืมบ่ให้กระดก
บ่เอาอยู่ไกลทหารนะมันบ่กล้ากระดกหรอก
<laughs>
สามสองหกตรงๆเลยคันสิกลับอีหลีคือสามหกสองสามโตแค่นั้นแต่มั่นใจสามสองหกหกสี่อยู่หลัง
อื ม อืม
ส่วนสี่สองนี่บนาสิออกสองสี่ต้องสี่สองอย่างเดียวที่เห็นเลยบ่กลับข้าง
ครับ ครับผม
สิออกสองสี่สองหกเลยมันน่าเกลียดโพด
อืม
เห็นบ่
ครับ
มันสิตัวเก่าเบิดเลย
ครับ
หลักร้อยก็ตัวเก่า
อืม
หลักสิบก็ตัวเก่า
ครับผมอืม
เก่าก็ดอกก็ดีอ่ะเขาว่า คันว่าเลขตัวนี้ออกมามีพระธุดงค์ตาทิพย์ผู้เดียว
อืม
ที่ที่ให้แปลกแหวกแนวที่สุดคิดว่านะ
ครับอืม
นั่งสมาธิค่ะ
นะ
แล้วก็เห็นเลขลอยมา
แน่นั่งสมาธิก่อนแล้วก็เห็นเลยล่ะ มันก็เป็นตาทิพย์สมซื่อเนี่ยเถอะ
อืม อืม
เนาะ
ครับ
อืมคันออกมาสิได้
นะครับ
มีชื่อมีเสียงแล้วตาทิพย์อีดีตัวนี่ว่า
ห้าสี่สองเนี่ยผมยานแต่เลขเก่าอยู่เด้อขออนุญาตพระอาจารย์เขียนอีกตัวหนึ่งไว้เนี่ย
อ่าแต่บ่บ่บ่อยากให้คือไผนะ
เออ อ่า
เฮาเอาตรงๆของเฮาเลย
ครับไอ้นี่ก็สรุปโค้งสุดท้ายแม่นบ่ครับพระอาจารย์
แมน
นะครับ อืมสรุปโค้งสุดท้าย
อ่า อ่าโค้งสุดท้ายแล้วก็สิเป็นคลิป
นะครับ
สุดท้ายนำ ของ
บ้ามันต้องต้องต่อไปล่ะครับ
งวดนี้ เออของของงวดนี้
เอาของงวดนี้อ่า
<laughs> ให้กำลังใจเราที่
อ่า นะครับ
อ่านี่เด้อคุณโยมเอ้ยตัวนี้ที่ให้ไปคลิปแรกนั่นเป็นการความฝันซื่อๆว่าพระธุดงค์ตาทิพย์นั่น
อ่า
กินเลขหนึ่งสองไป
ครับ
แล้วก็ มามามันมารับฝันได้ขึ้นไปนั่งในรถฉุกเฉิน
ครับ
มือนั่นให้คลิปไปก็ตอนแรกมากออกสองหกเก้าเนาะ
อ่า
อ่าสองหกเก้าที่กินเลขหนึ่งสองมันไปเบิดแล้วหนึ่งเก้าก็ไปเบิดแล้ว
ครับผม
แล้วก็บ่ได้ตั้งใจมายิงกันมานั่นนี่นี่มันก็เลยบ่มีสมาธิหยัง
ครับผม
อ่าบิณฑบาตก็บ่ได้เข้านำ
อืม
บัดนี้
<laughs>
เมื่อทางรัฐบาลเขาบอกว่าเศร้า ยิงกันแล้วพระธุดงค์ตาทิพย์ก็เลยตั้งใจ ว่าสิเอาคักๆแน่งวดนี้สงสารญาติโยมหรือความเมตตาที่จริงก็บ่แม่นหน้าที่ของเฮาสิไปเอาโชคดอกที่จริงก็ให้แบบสั้นๆให้ในหมู่บ้านซื่อๆ
ครับ
บ่ได้ให้กว้างคือเลยลงช่องจังซี่นะ
ครับผม
อ่าแต่ว่าด้วยความเมตตาของเฮาเฮาก็เลยให้อ่าตั้งใจแล้วก็เลยได้มาจังซี่เห็นจังซี่แล้วก็เป็นเลขงามนำเด้อคุณโยมเอ้ยนี่เลขท้าย รางวัลที่หนึ่งนี่สามสองหก อ่าเลขท้ายสองโตสี่สอง
ครับ
แล้วก็เบาที่เพิ่นว่ากัน โตเลขเก่าที่ให้ไปงวดที่ผ่านมาคือหาสอง
เพราะว่าเลขพระของพระอาจารย์นี่มักเตะการข้อผมตลอดเลย
อืม
<laughs> ถ้าหาสองออกมานี่ผมได้หาใบเลยพระอาจารย์
อ่ะ อ่า
อืม <laughs> เออ
อ่าตามตามนี้เด้อคุณโยมเอ้ยนี่ละพระธุดงค์ตาทิพย์ให้มันแนวนี้
ครับผม อ่า
อ่า
นะครับ ครับ
อันนี้คือโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
ตั้งใจ อ่าโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าพระธุดงค์ตาทิพย์เห็นว่าที่หายไปมันสิอยู่นี่เลยเหล็กลางนี่ <laughs> สี่สองอยู่นี่ สี่หนึ่งบ่ได้มันมันสิเป็นเหล็กดังไปแล้ว
อืม ครับผม เอานะครับถ่ายสุดมีหยังฝากญาติโยมไหมครับ
อ่า
พระอาจารย์
โอ้เขียน <coughs> เบอร์เบอร์เบอร์โทรปูนำเป็นเบอร์ใหม่เนาะ
อืม เปลี่ยนเบอร์ใหม่หรอบ่
<coughs> เออเบอร์ใหม่
มองใดเนาะ
อ่าเอาเอาเบอร์โทรปูไปนำมีความสงสัยหยัง
อืม
<coughs> ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสี่ศูนย์ ศูนย์ สี่สามหก อ่ะเบอร์โทรอ่ะ นี่เด้อเบอร์โทรพระธุดงค์ตาทิพย์ นี่เบอร์โทรตัวนี้เด้อคุณโยม มีความสงสัยหยังในเลขหรือว่ามาติหยังกติทางตรงเลย
อ่า
กับพระธุดงค์เลย
ครับ
อ่าว่าคือให้เลขหลายโตแท้ว่าซั่น
อืม
อ่าแต่ว่างวดนี้เนี่ยสิให้สามสองหกกับสี่สองแล้วก็ให้เบอร์โทรไปนำอ่ามีสงสัยหยังก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้เด้อคุณโยมเอ้ย
ครับผม ครับผมครับ
อ่าสิได้พาสวดมนต์นะคันโทรมาก็ได้
ครับ
<laughs> เออเอาตามนั้น
ครับ ครับผม
อ่ะ อ่ะท้ายสุดสุดท้ายก็ขออวยพรอ่าให้ท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงพระธุดงค์ตาทิพย์นี้ อ่าจงเป็นผู้มีโชคมีชัยแล้วก็ปราศจากปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงตลอดถึงอนุโมทนากับคุณ
สศิวิมลครับ
คุณสะศรีวิมลที่อยู่ประเทศเกาหลีเนาะ
ครับผม
ตลอดถึงญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ต่างจังหวัดบ่ว่าสิเป็นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นราชบุรีสระแก้วอรัญญประเทศตลอดถึงเชียงใหม่เชียงราย สุราษฎร์ธานีโอ้สิเว้าหลายจังหวัดเนาะเอาทั่วประเทศไทยแหละ
อ่าครับ
ที่ได้โทรมาหาพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดถึงครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง สมปรารถนาโดยพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรม
สาธุสาธุไปเพชรเฮาสิได้ลงเมื่อเด้
สาธุ
เดี๋ยวระเบิดสิมา <laughs> ครับผมลาพระอาจารย์ครับผมขอบพระคุณครับนมัสการครับ
อ้าวสาธุเดินทางปลอดภัยอ่ะสาธุสาธุ